เมื่อผมเจอ Toxic ในเกม จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย ไม่เชิง toxic เปล่าวะแก ไข่มุกยัดหูเลย จึกจึกจึกเข้าไปเลย
อ๋อโอเคกระเทย
อีพวกเหยียดเพศ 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 อี อีเหยียดเพศ อี
อ้าว
เหยียดเพศ
เสียงเสียงเป็นกระเทยนี่หว่า
อีเหยียดเพศ เหยียดเพศ อยากจะบอกว่าตรงนี้นะว่าด่าเราว่ากระเทยคือแบบแก คือเราก็เป็นคนแบบนี้อยู่แล้วไงเราเสียงเราก็เป็นอย่างนี้ ซึ่งเราแบบพูดคล้ายๆกระเทยก็จริง แต่ว่าเราก็ไม่ค่อยไม่เชิงก็เป็นอย่างนั้นเว้ยแต่อาจจะแบบชอบได้ทุกเพศอะไรอย่างนี้ ประมาณนั้น แต่ว่าแบบคือเราเคืองมากอย่างหนึ่งคือนางล่ะด่าเราว่าเป็นกระเทยเว้ยแต่นางเสียงเหมือนหนูรัดเลย คือแบบงงมากแกคือแบบงงมากงงงงงงงแบบคือแบบงงทุกอย่างคืองง เพศอีเหยียดเพศ อีเหยียดเพศเอาไปแล้ว